โอ้โห เมื่อวานนี้แม่งเป็นอย่างกับวันอาร์มาเกดอนนะฮะวันอาร์มาเกดอนก็วันแบบวันโลกแตกอะไรเงี้ยนะฮะเป็นวันแบบว่าปะทะครั้งใหญ่ระหว่างเทพกับมารอะไรเงี้ยนะฮะEmerging Market โดยภาพรวมแล้วนะฮะ เดี๋ยวให้ดูกราฟแล้วกัน นะครับให้ดูกราฟแล้วจะชอบ นะฮะ นี่ จะชอบนะครับ เมื่อวานวันที่17คุณเห็นป่ะ คือเอเชีย Emerging Market อ่ะมันก็พังพินาศแบบพังปุริเย่นะฮะ เปิด gap down gap down มา2ดอกติดๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือพังมากๆเมื่อวานนะฮะโดยเฉพาะตลาดหุ้นไทย น่าจะพังไม่แพ้ชาวบ้านเขานะฮะแต่โดยรวมแล้วเอเชีย Emerging Market ติดลบไปราวๆประมาณ 2% กว่าๆตีสัก 2.5% เขาบอกว่าเป็นการลงรุนแรงที่สุดตั้งแต่สิงหาคมปีที่แล้ว นะครับสาเหตุประการสำคัญก็คือเรื่องของ Fed Repricing นะครับ Fed Repricing เนี่ยหมายความว่าอะไรหมายความว่า ความน่าจะเป็นในการที่เราจะได้เห็นการลดดอกเบี้ยครั้งแรกในเดือนมีนาคมเนี่ยมันเริ่มลดลงแล้ว ตลาดเริ่มปอดแหกแล้วนะก่อนหน้านี้เนี่ยมั่นใจกันเหลือเกินว่าเอานะเอาแน่นะในการที่จะลดดอกเบี้ยนะครับปรากฏว่านะฮะเราดูความน่าจะเป็นนะฮะเมื่อ ประมาณอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยความน่าจะเป็นมันยังอยู่ที่ 63% ในการที่จะลดดอกเดือนมีนานะ ตอนนี้มันเหลือ 58 มันกำลังลดน้อยถอยลงทุกวันทุกวันเขาเรียกว่า repricing เฮ้ยมันเริ่มไม่แน่นอนแล้วนะ ทำไมความไม่แน่นอนนี้มันมาจากอะไรนะก็เขาก็เมื่อวานเขาก็เล่นกับข่าวนี้กันก็คือเรื่องของการให้สัมภาษณ์ของ ประธานเฟดนะแต่ละสาขา นะครับประธานเฟดหรือกรรมการในบอร์ดเฟดนะแล้วแต่นะครับแล้วแต่ว่าเราจะเรียกว่าอะไรคือมันจะมีอยู่2ส่วนก็คือตัว ประธานเฟดเอยหรือผอ.เฟดในแต่ละ รัฐในแต่ละรัฐที่เป็นรัฐสาขานะครับแล้วก็ ตัว สักครู่นะ แล้วก็หรือไม่ก็ไม่ต้องเป็นประธานเฟดก็ได้แต่ว่าเป็น member เป็นบอร์ดของเฟดนะครับ ซึ่ง เมื่อวานเนี่ยก็จะมีเรื่องของคริสโตเฟอร์วอลเลอร์คริสโตเฟอร์วอลเลอร์จริงๆแล้วอ่ะจัดอยู่เป็นหนึ่งใน เหี่ยวนะกลางๆค่อนไปทางเหี่ยวนะครับเขาก็บอกว่า เฟดเนี่ยควรจะดำเนินนโยบายการเงินแบบระมัดระวังแล้วเป็นระบบนะฮะ caution and systematic นะฮะ ซึ่งถ้าคือพูดง่ายๆคือดำเนิน ถ้าจะลดดอกเบี้ยมันต้องดำเนินการอย่างเป็นระบบไม่ใช่แบบว่าบทอยากจะลดก็ลดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาบอกว่าเฟดน่าจะลดดอกเบี้ยได้ในปีนี้ถ้าเงินเฟ้อสหรัฐไม่ปะทุขึ้นมาอีกครั้งนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีเหตุผลที่เฟดจะมารีบร้อนลดดอกเบี้ยนะครับอย่างรวดเร็วเหมือนกับหลายครั้งในอดีตที่เกิดวิกฤตนะฮะซึ่งเขาพูดได้ดี เพราะว่าตลาดคาดหวังว่าอยากเห็นเฟดลดดอกเบี้ย6ครั้งใช่ป่ะ แล้วปีไหนที่เฟดลดดอกเบี้ย6ครั้งรู้ป่ะแบบรัวๆมันก็คือปี 2008 ไง <laughs> เป็นปีวิกฤตคุณอยากจะเห็นวิกฤตเหรอ ถึงจะอยากให้เฟดไปลดดอกเบี้ยที2ครั้ง นะฮะ คุณพิพัฒน์บอกว่ามีอีกเรื่องนึงด้วยนะจานปิงก็คือ ตัวนักลงทุนต่างประเทศอ่ะก็ไม่ได้ขายพี่ไทยเนี่ยนะฮะ หนักหนาสาหัสมากที่สุดนะครับเมื่อวานนะครับเพราะว่าขายไต้หวันเนี่ยหรือขายไทยไต้หวัน ขายไต้หวันจริงๆก็ขายไทยนี่หว่าขายไต้หวันนะฮะ มากสุดในรอบ2ปีนะฮะแล้วก็ผมมองว่าจริงเรื่องของเฟดเอ่ยนะฮะเรื่องของอะไรเอ่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้มีผลหนักอ่ะคริสโตเฟอร์วอลเลอร์เป็นเรื่องเล็ก นะเป็นเรื่องเล็กจริงๆเอาไม่เชื่ออย่างเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอ่ะลอเรต้าเมสเตอร์ปีนี้ก็มีสิทธิ์โหวตอ่ะพูดแรงกว่านี้อีกลอเรต้าเมสเตอร์ไม่ยังไม่ถึงเวลาที่จะมานั่งคิดเรื่องลดดอกเบี้ยเมื่อวานอาทิตย์ที่แล้วก็พูดแล้วเชื่อซะที่ไหนก็ไม่เชื่อกันใช่ป่ะ ดังนั้นเรื่องเฟดอ่ะมันเป็นแค่เรื่องประกอบแล้วเรื่องอะไรเป็นเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่ที่สุดในตอนนี้ในความคิดผมเลยนะคือวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยมันมีประเด็นเรื่องการที่ทรัมป์เนี่ยเขาชนะนะครับในการโหวตเป็นตัวแทนริพับลิกันในรัฐไอโอวาแบบคะแนนแม่งแบบขาดลอยอ่ะจำคะแนนไม่ได้แล้วคือได้มาเยอะมาก คือต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าระบบการเมืองของอเมริกันทั้งเดโมแครตแล้วก็ริพับลิกันเนี่ยเขาจะมีถ้าเดโมแครตแน่นอนเขาต้องส่งตัวโจไบเดน เป็นธรรมเนียมเพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้มีการชิงชัย ในพื้นที่ในแต่ละรัฐอะไรอย่างเงี้ยไม่มีแต่ถ้าเกิดเป็นแบบพรรคตรงข้ามที่ไม่ได้มีตำแหน่งประธานาธิบดีเนี่ยเขาจะต้องหาตัวผู้แทนพรรคใช่ป่ะเขาใช้วิธีการแข่งขันกันแต่ละรัฐรวมคะแนน เหมือนได้ซ้อมอ่ะ ซึ่งทรัมป์อ่ะคะแนนแม่งมาโหดมากแล้วก็ในระหว่างนั้นน่ะช่วงนี้เขาก็มีการทำตัว survey ว่าคะแนนความนิยมของทรัมป์กับตัวโจไบเดนเป็นยังไงโอ้โหทรัมป์มาพุ่งเอาพุ่งเอาโจไบเดนก็ดิ่งเอาดิ่งเอาดิ่งเอาฉะนั้น ประเด็นเรื่องของทรัมป์ตอนนี้กลายเป็นเรื่องสำคัญเราก็เลยต้องมาดูว่าแล้วทรัมป์หาเสียงว่าอย่างไร สิ่งที่ทรัมป์หาเสียงก็คือ สำคัญที่สุดเลยตอนนี้เลยนะครับก็คือเรื่อง White Tax White Tax ก็คือการเก็บภาษีมันทั้งหมดเลยเก็บภาษีในวงกว้าง เก็บภาษีนำเข้าทุกประเทศเพิ่ม 10% ใครจะเอามาขายของให้อเมริกาเก็บเพิ่มอ่ะ 10% โอ้โหหนึ่งอเมริกาก็จะมีตังค์มากขึ้น แต่ก็หลีกเลี่ยงไม่พ้นที่จะต้องเจอกับสภาวะเงินเฟ้อ อเมริกาจะมีตังค์มากขึ้น เศรษฐกิจอเมริกาจะแข็งแกร่งมากขึ้น เงินเฟ้อจะมา 3-4 ดอกนี้เอามารวมกันเนี่ยทำให้ตลาดรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น 1. ดอลลาร์มันต้องแข็ง ถ้าทำมาดอลลาร์ต้องแข็ง 2. เงินเฟ้อจะเพิ่มขึ้น เฟดแม่งจะลดดอกเบี้ยได้ยังไง ใช่ไหมยิวมันก็จะเพิ่มขึ้นสิ bond yield ก็เลยมา โอ้โห แรงกดดันถาโถมแบบนี้เนี่ย ใครจะดีแน่นอนเศรษฐกิจอเมริกาจะดีหุ้นอเมริกามันจะไปต่อ อาจจะมีการปรับฐานย่อบ้าง แต่มันจะเป็นเหมือนเมื่อตอน 8 ปีที่แล้วที่ทรัมป์มาคือย่อแป๊บเดียวขึ้นทำ new high เพราะว่าภายใต้โครงสร้างแบบนี้คือเศรษฐกิจอเมริกาจะแข็งแกร่ง แล้วใครซวยอ่ะ ก็บรรดาพวกประเทศเล็กประเทศน้อย emerging market ที่เป็นลูกไร่ เรียกว่าเป็นลูกไร่ระบบการเงินสไตล์อเมริกันแล้วกัน ก็จะหนักหน่วงกันหมด อันนี้ก็ตามกลไกนะ ต้องเข้าใจก่อนนะ เขากำลังเล่นเรื่องทรัมป์กันนะครับ ทรัมป์จะมา และด้วยนโยบายของทรัมป์เก็บภาษีเพิ่มมันทุกอย่างเนี่ยขึ้น 10%ทุกประเทศ ดอลลาร์แข็ง แล้วภาษีเพิ่มขึ้นสินค้าก็ต้องแพง เงินเฟ้อก็มา ยิวก็ไม่ลด สินทรัพย์เสี่ยงนอกเหนือจากหุ้นอเมริกา มันก็จะเดี้ยงเอา เคลียร์ไหมฮะ ทีนี้ เราจะเห็นว่า โห asset manager ที่ผมรูปนี้เอามาเล่าให้ฟังเมื่อ 2-3 วันก่อนมันแม่นว่ะ มันเปลี่ยนมาเป็น net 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 แบบว่า net long อ่ะดอลลาร์เขาดูออกแล้วไงว่าดอลลาร์มันจะมา แต่ผมคิดว่า เอาจริงๆนะ คือเรื่องทรัมป์อ่ะมันก็เป็นเรื่องใหญ่มันเป็นธีมใหญ่แต่มันไม่แน่นอน มันยังไม่แน่นอน บนความไม่แน่นอนมันก็จะเล่นกันเป็นพักๆนั่นหมายความว่า เดี๋ยวดอลลาร์มันก็จะแข็งแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวก็อาจจะเหี่ยวลงมาสัก ไม่ช้าไม่นาน นะไม่ช้าไม่นาน นะครับ ทีนี้ เรามาดูกันว่าความสัมพันธ์นะฮะถ้าดอลลาร์มาใช่ไหมถ้าดอลลาร์ยังแข็งรัวๆ ก็จะกดดันตัว S&P ถ้ามันมาจริงนะ S&P ก็คงระยะสั้นก็อาจจะต้องมีโดนกระตุกลงมาบนความกลัว ในขณะเดียวกัน Surprise Index ช่วงนี้เศรษฐกิจมันตัวเลขมันออกมาแล้วไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรมากมาย ก็เท่ากับว่า S&P เนี่ยไม่มี catalyst ไม่ได้มีปัจจัยเร่งเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจไม่พอยังต้องมาเจอดอลลาร์แข็ง The S&P ก็จะเอาไม่อยู่ แต่ผมอ่ะเดาว่า มันจะไม่ได้เป็นอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวดอลลาร์มันจะเริ่มตีลงมาแล้วก็คือจบจากเรื่องทรัมป์แล้วไงก็ไม่มีอะไรนะเรื่องทรัมป์มันก็จะซาซาไปพักหนึ่งเดี๋ยวจะกลับมาอีกนะแต่เดี๋ยวมันจะเริ่มซาก่อน นะฮะแล้ว S&P 500 ก็น่าจะประคองตัวแล้วขึ้นได้นะครับ ยังมองอยู่ว่าน่าจะขึ้นนะ น่าจะเน้นทางขึ้นแต่ถ้าหลุดลงมานะฮะรูปนี้ทำ diamond แล้วหลุดลงมานะก็ชี้หายก็อาจจะลงเยอะเราก็ต้องยอม cut กองทุนที่เพิ่งเข้าไป ไม่นานไม่ช้าไม่นานผมบอกแล้วผมเล่นกระดอยถ้ามีอะไรผิดพลาดปุ๊บผมก็แค่ cut เขียนนะครับ โอเคนะโอเคนะ โอเคนะต้องเข้าใจก่อนนะว่าเข้าใจเหตุผลที่ดอลลาร์มันขึ้นมาอย่างช่วงนี้ ง่ายๆเรื่องเดียวเลยมาจากทรัมป์ บอกได้เลย ธีมใหญ่สุดมาจากเพราะทรัมป์ครับไม่มีเหตุอะไรอื่นๆถ้าเป็นอย่างนี้สักพักหนึ่งก็น่าจะมีการตีกลับลงมาได้ ผลของการที่ดอลลาร์แข็งนะครับแล้วก็เกิดความกังวลเรื่องทรัมป์เนี่ยมันสะท้อนได้ชัดเจนก็คือสกุลเงินต่างๆใน emerging market ซึ่งรวมทั้งเอเชีย emerging market แล้วก็พวกลาตินอเมริกาเนี่ยโอ้โห มันอ่อนค่ากันรุนแรงมากตั้งแต่ต้นปี และก็ที่โหดเหี้ยมอำมหิตจิตซาเดียวที่สุดก็คือไทยบาท นะแล้วคุณอย่าเถียงว่าไม่เกี่ยวกับทรัมป์นะครับเพราะอะไรรู้ว่า เพราะว่ารัสเซียแม่งแข็ง <laughs> รูเบิลมันแข็ง ก็คนเขาก็มองไงว่าทรัมป์มาปุ๊บอะเกิดอะไรขึ้น สถานการณ์เรื่องของรัสเซียยูเครนน่าจะจบเร็วถ้าทรัมป์มา หรือว่าเพราะว่าอเมริกาก็จะถอนตัวทันทีจากการอุ้มยูเครนจากการสนับสนุนเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์บอกได้เลยว่าถอนตัวแน่นอนรัสเซียมันก็จะ win ใช่ไหมค่าเงินรูเบิลแข็งทันทีชัดเจนว่าตอนนี้มันมาจากเพราะเรื่องทรัมป์ไม่เกี่ยวกับเรื่องเฟด ถ้าเกิดคุณไปอ่านข่าวฟังข่าวอะไรที่ไหนบอกว่าเรื่องเฟดบอกได้เลยแม่งเพ้อเจ้อไม่ใช่ทรัมป์เท่านั้นตอนนี้ เนี่ยมันเป็นทรัมป์เอฟเฟก โอเคนะครับ แต่บนข่าวไลน์ก็ยังมีข่าวดีว่าถ้าเป็นทรัมป์เอฟเฟกก็น่าจะเป็นแค่ short term sentiment ณตอนนี้นะณตอนนี้นะณตอนนี้ ผมก็ได้แต่หวังว่าจะเป็น short term เพื่อให้เราได้หายใจหายคอกับเขาบ้างนะฮะต่อมาความเสี่ยงในเรื่องนี้ก็คือ ชาวบ้านชาวเมืองเขาก็อ่อนกันนะแต่ต้นปีเราๆมา 3% ใช่ไหมแต่พี่ไทยนี่แม่งอ่อนหนักมากเนาะอ่อน 4% ถามว่าทำไมผมว่า เราก็มีประเด็นของเราด้วยนอกจากเรื่องของดอลลาร์แข็งแล้วเราก็มีความกังวลเรื่องของเศรษฐกิจในประเทศกลับมาอีกแล้ว นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความกังวลเรื่องของสถานการณ์หุ้นกู้ที่ไม่สู้ดีนะ ITD มีการขอเลื่อนการชำระหนี้ นะครับและไหนจะมีเรื่องของปตท.อีกนะไอ้เรื่องของ Single Poor Price Gas นะฮะPoor Gas Price เนี่ยคือมันอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมและล่าสุดก็ มีเรื่องอะไรอีกอะเรื่องของ Digital Wallet โอจอร์ด นะฮะหนักหนาสาหัสสากรรจ์เหลือเกินแต่ละเรื่องนะฮะ ภายมีคนถามว่าคุณบวรพจน์บอกว่าแล้วทองจะเป็นยังไงคือภายใต้สถานการณ์นี้ทองจะไม่ดี คือยิวเด้งดอลลาร์แข็ง ทองมันก็เลยคว่ำมา2วัน ทีนี้ถ้าเกิดผมเดาไม่ผิดเนี่ยผมก็เดาว่าวันนี้ดอลลาร์มันจะชะลอการแข็งแล้วก็ลงมาอ่อนบ้าง ยิวก็จะชะลอการเด้ง นะ ฉะนั้นแล้วทองก็จะมีเด้งขึ้นเล็กๆวันนี้ทองจะเด้งขึ้นเล็กๆเช่นเดียวกับหุ้นในเอเชียวันนี้นะเอาแค่เฉพาะวันนี้นะก็น่าจะมีการ rebound ขึ้นมาบ้างหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยลงอย่างจงหนักเกินไปนะลงหนักเกินไปเจอกันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ